สวัสดีครับพบกับผมทนายดอนลดาวันบุตรอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอยากจะมาบอกทุกคนที่มีความหวังว่าจะเป็นทนายความนะครับสำหรับการเป็นทนายความนั้นเราไม่ได้จำกัดอายุมากนักเพียงแต่ว่าบรรลุนิติภาวะแล้วท่านได้ปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับตามข้อกำหนดนะครับของที่สภาเขารับรองมีทั้งมหาลัยในประเทศไทยและมหาลัยต่างประเทศด้วยนะครับถ้าท่านยังติดใจว่ามหาลัยไหนก็สามารถ inbox มาสอบถามได้นะฮะสำหรับวันนี้เรามาเน้นๆถึงเรื่องเร่งด่วนนะครับเรื่องเร่งด่วนคืออะไร ปัจจุบันนะครับกฎเกณฑ์ของสภาทนายได้เปลี่ยนแปลงไป เปรียบเทียบกับสมัยที่ผมสอบเป็นทนายความนะฮะว่าเมื่อท่านสอบผ่านภาคทฤษฎี บางคนเพิ่งมาฟังคลิปใหม่ๆแล้วมันคืออะไรหรอคือผมอยากจะเท้าความนิดนึงว่าการสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความนั้นมีวิธีการสอบอยู่2สนามนะฮะสนามแรกที่เรียกว่าสนามของผู้ฝึกหัดงานในสำนักงานหรือเรียกชื่อสั้นๆว่าตัวปีสนามที่2ที่คนส่วนใหญ่จะลงสมัครก็คือให้ลงกับทางสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความของสภาทนายความที่ จะต้องอบรม2ครั้งหรือสอบ2ครั้งนั่นเองก็คือสอบภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติ สำหรับวันนี้นะครับที่หน้าจอคือข้อปฏิบัติของผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมแล้วนะครับผ่านภาคทฤษฎีแล้วด้วยนะฮะรุ่น 62 จะต้องทำอย่างไรตรงนี้ผมเป็นกังวลมากเพราะว่ามีวิธีการที่จะลงภาคปฏิบัติถ้าพูดถึงเวลาก็คือวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 นี้เพียงแค่1อาทิตย์เองจะทันหรือเปล่าครับมี2วิธีนะฮะวิธีแรกถ้าท่านมีสำนักงานแล้ว นะครับโปรดตรวจสอบด้วยว่าสำนักงานนั้นน่ะต้องทนายความที่มีใบอนุญาตเกิน7ปีขึ้นไปนะฮะ7ปีขึ้นไปนะครับและจะต้องให้ทนายความท่านนั้นน่ะเซ็นลงในแบบแจ้งฝึกนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมีแปะไว้ให้ว่าแบบแจ้งฝึกนั้นคืออะไรนะครับเพื่อเร่งด่วนแล้วก็เรื่องนี้นะครับสามารถยื่นแบบแจ้งการฝึกนั้นน่ะจะไปยื่นเองหรือจะให้คนรู้จักนะครับนำผู้อื่นนำมายื่นแทนก็ได้อันนี้ ยืดหยุ่นมากเลยนะฮะแต่ต้องหาสำนักงานทนายความให้ได้ก่อน นะครับมีเวลาเพียงแค่ศุกร์นี้เท่านั้นศุกร์ที่29นะครับในเรื่องอื่นก็คือเรื่องของถ้าหาไม่ได้ล่ะผมก็ต้องพูดด้วยว่าถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็ต้องติดต่อสภาทนายความนั่นคือมีเวลาไปลงทะเบียนวันที่28ถึง29แต่ตรงนี้เงื่อนไขน่า เป็นกังวลสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับที่ผมรู้จักหลายคนนะฮะก็ทำงานประจำเพราะฉะนั้นทำงานประจำมีเงื่อนไขคือต้องไม่อยู่ระหว่างการทำงานประจำนะครับหรืออยู่ระหว่างการศึกษาภาคปกติ เพราะฉะนั้นน้องๆบางท่านเนี่ยที่เขาสามารถสอบได้ตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยยังไม่จบนะฮะก็มีข้อกฎเกณฑ์อย่างนี้เหมือนกันก็น่าเห็นใจนะครับเพราะฉะนั้น มี2ทางเลือกสรุปคือหาสำนักงานทนายความที่มีใบอนุญาตเกิน7ปีขึ้นไป2ก็คือต้องติดต่อสภาทนายความเพื่อลงทะเบียนขอรับการฝึกจริงๆ6เดือน6เดือนตั้งแต่เมษาถึงตุลา ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครหลายคนที่ทำงานประจำแล้วขอลาออกมานะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องรีบติดต่อประสานงานนะครับ ก็หลังจากนั้นนะฮะในระหว่างฝึกงานขอพูดอีกนิดนึงนะครับก็เป็นห่วงกังวลทุกคนต้องรีบไปนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้รับโทรศัพท์มา1สายเหมือนกันนะฮะแต่เราก็ให้คำแนะนำไปว่าควรจะทำอย่างไรนะฮะ เมื่อ อยู่ระหว่างการฝึกภาคปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องมองถึงเรื่องการ เขียนแบบฟอร์มศาลเยอะๆถ้าเราไม่สามารถบรรจุข้อความลงในแบบฟอร์มศาลได้เนี่ยเราก็จะทำข้อสอบประเภทภาคปฏิบัติไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องราวของการเรียนภาคปฏิบัติยังมีอยู่อีกแล้วผมจะมารีวิวในคลิปหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมหาสำนักงานทนายความหรือติดต่อเพื่อที่จะเข้าฝึกงานกับสภาทนายความได้เลยแล้วพบกับ คลิปดีๆแบบนี้อีกครั้งในคลิปถัดไปสวัสดีครับ